ว้าวเกิดอะไรขึ้นว้ายคริสต์มาสคริสต์มาสอุ้ยมีตัวละครเอลด้วยน่ารักมากเลยอะน้องใส่ชุดเขียวอะไรเนี่ยถืออะไรอะคืออะไรอ๋อกำลังจะไปซ่อมอะไรสักอย่างหรือเปล่ามีไม้บรรทัดมีไขควงเออมีค้อนแล้วยังไงต่อคือไม่เดินไปเหรอคือไม่ไปยังไงหันมาอะไรอะเจออะไรตัวอะไรว้ายกวางมาไงคืออะไรกวางจะกินตัวเอลไม่ใช่มั้งคืออะไรชี้ไปทางนู้นยังไงแล้วไงต่อว้ายคืออะไรเอลปิวไปแล้วปิวไปไหนอะอู้หูติดฟ้าเลยมึงคราวนี้อ้าวติดต้นไม้ตัวหนึ่งอุ้ยสภาพไม่น่าได้ไปแล้วมั้งทำงงทำงานคืออะไรอีกวางทรยศอีกแล้วและอีเวนท์คริสต์มาสใน เก้าสิบเก้า คืนในป่าครั้งนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อาทิตย์นะคะอาทิตย์แรกเนี่ยเราจะต้องไปช่วยเอลที่ถูกกวางทำร้ายจากนั้นเนี่ยเขาจะตอบแทนเราเป็นกล่องของขวัญนั่นเองแน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะมีร้านค้านะคะน้องๆให้เราสามารถแลกของได้ด้วยซึ่งจะมีคลาสใหม่มาคือคลาสซานตี้นั่นเองซึ่งคลาสซานตี้เนี่ยใช้ สามสิบ ลูกอมซึ่งลูกอมเนี่ยเราจะต้องไปทำ quest ข้างในนะคะและคลาสอาชีพซานตี้เนี่ยเมื่อเราทำการช่วยเอลแล้วเราจะได้ลูกอมเยอะขึ้นอาจจะเยอะขึ้นหนึ่งหรือสองอันนะคะมากกว่าคลาสปกตินิดนึงว้าวเราเข้า map มาแล้วเฮ้ยเจอถุงซานต้าตกอยู่ตรงนี้คืออะไรอะเราสามารถเปิดได้ปะคือยังไงเปิดได้ไหมอู้เปิดได้เปิดได้เปิดได้ดูดิมีอะไรบ้างอ๋อมีรางมีรองเท้าสเก็ตมีบันไดแล้วก็มีที่โกยหิมะอ่าแต่ตอนนี้คือเราไม่มีเหรียญเลยไงอันนี้เกิดอะไรขึ้น
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน เก้าสิบเก้า คืนในป่าพร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
เอ้ยเอลอะไรอ่ะช่วยด้วยคือเพื่อนของฉันอยู่บนต้นไม้จริงเหรอเฮ้ยไหนอู้อยู่บนต้นไม้จริงๆด้วยได้เลยค่ะเดี๋ยวมะม่วงจะไปช่วยให้มันลงมาจากต้นไม้เองแต่ว่าเราจะต้องไปซื้อบันไดใช่ปะ <laughs> แต่เราเนี่ยจะต้องหาเงินก่อนนี่ไงเรามาปล้นธนาคารเลยเราจะได้มีเหรียญเยอะๆเพื่อไปซื้อของมาทำ quest นั่นเองแน่กองเงินกองทองอะไรอยู่ในนี้เลยค่ะเพื่อนสาวนะอ่ะเก็บไปเลยแหละหูพี่แป้งชมรวยแล้วค่ะทุกคนอู้เราก็จะมากดซื้อบันไดตรงนี้เลยสิบห้าเหรียญเองถูกมากอ่ะเราได้บันไดมาแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปปีนนะคะเพื่อช่วยเอลที่มันติดอยู่บนต้นไม้ยังไงกันล่ะนี่วางบันไดตรงนี้เนี่ยแหละแล้วเราปีนขึ้นไปเลยฮ่าฮ่าเรามาช่วยแล้วเอ้ยเปิดช่วยฉันลงไปด้วยได้ไหมโอเคลงมาเลยจ้าโอ้โหดูแม่งไหลลงไปก่อนกูอีก <laughs> ใจเย็นๆสิคะรอด้วยนี่ไงอ่าเขาลงมาแล้วและภารกิจช่วยเอลของเราก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วเขาก็จะให้กล่องของขวัญเรามาว้ายได้เปิดไซบอร์กเฮ้ยเกินไปเปล่าหูแบบนี้ก็ลั่นเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าสมมติถ้าเราไม่ได้เอาคลาสไซบอร์กมาก็มีปืนไซบอร์กให้เราเล่นขอบคุณที่ช่วยเพื่อนของฉันนะหวังว่าจะชอบของขวัญที่เราให้เฮ้ยหอคอยเขาประดับไฟคริสต์มาสด้วยว่ะทุกคนขึ้นไปดูสิว่าข้างบนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเผื่อจะมีของขวัญสวยๆงามๆให้เราก็อืมไฟฉายเหมือนเดิม นึกว่าจะมีอะไรไปตรงนั้นมีอะไรด้วยทุกคนอมยิ้มโอ้โหกองของขวัญกองของขวัญนะขอเข้าไปเอาละกันนะเอา ลื่นเหรออันนี้คือลื่นหูทิ่มเหรอคือยังไงคือไปเดินเดินไปได้ปะเอาล้มอีกแล้วคืออะไรมันลื่นคือเราไม่มีรองเท้าสเก็ตอ๋อเราต้องใส่รองเท้าสเก็ตแน่เลยนี่กล่องของขวัญเราได้อะไร bandage คือกูลื่นขนาดเนี้ยกูมาได้ของขวัญเป็น bandage ไหนอันนี้ได้อะไร ได้เค้กอืมของหวานๆฟินๆอ่ะอันนี้อะไรขอดีๆดีๆหน่อยได้อะไรเค้กอีกแหละ เฮ้อโคตรเกลือเลยอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยมันเป็นลานอะไรอ่ะทุกคนมันเป็นพื้นที่ใหม่ปะเนี่ย คืออะไรคืออะไรคืออะไรมันเป็นโรงงานของซานต้าโอ้ ไว้ผลิตกล่องของขวัญเอาไปแจกกับเด็กๆไงแต่ว่าตอนนี้คือซีซั่นนี้นี่อาจจะยังไม่มีอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราต้องเอาต้นไม้ต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยมาวางตรงนี้แล้วก็ผลิตกล่องของขวัญเฮ้ยน่าสนใจนะทุกคนน่าสนุกมากก็ต้องดูคลิปให้จบแล้วแหละว่าเนี่ยหลังจากนี้นะคะถ้าเราไปช่วยเอลเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะฮะอุ้ยตรงนู้นก็น่าสำรวจแต่ขอเปิดกล่องของขวัญตรงนี้ก่อนเผื่อได้ของดีอ๋อโหได้ผ้าพันแผลอีกแล้วโอ้โหกูดูเจ็บป่วยมากเหรอคือตรงนี้เป็นโรงงานเหรอทุกคนอุ้ยน่ารักดีนะมีแบบของตกแต่งเต็มเลยอุ้ยมีกล่องของขวัญอีกแล้วขอลองเปิดหน่อยซิว่าจะได้อะไรหรือเปล่าโอ้โหได้เค้กอีกแล้วทำไมมันเกลือจังอะเฮ้ยมีบูปินของตกแต่งด้วยทุกคนเดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่แคมป์ดีกว่าอุ้ยน่ารักน่ารักมากเลยอะเป็นซุ้มลูกอมมา เดี๋ยวเรากลับไปวางที่แคมป์ก่อนอุ้ยตรงนี้เป็นบ้านอะไรอะบ้านขนมผิงบ้านขนมน่ารักมากไหนดูซิเข้าไปมีอะไรโอ้โหมีเกราะคือเรามีเกราะใส่บอกแล้วไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บแค่บูปินกลับบ้านก็พอไหนดูบ้านอื่นซิว่าจะมีอะไรบ้างอุ้ยบ้านหลังนี้ใหญ่บ้านหลังนี้ใหญ่ต้องมีของดีแล้วล่ะไหนเราลองเข้าไปซิถาดานคืออะไรมีกล่องของขวัญอันนึงถามจริงได้อะไรน้ำมัน ถามจริง บ้านยังใหญ่เลยมีน้ำมันกับวิทยุอ๋อโถเอ้ยในบ้านหลังนี้เลยอย่าให้เจ็บช้ำน้ำใจเปิดออกมาโอ้โหมีพัดลมห้างๆพัดลมพังๆหนึ่งอันกูควรเอากลับไปดีป่ะเนี่ยถามจริงแต่เราได้บูปินกลับไปก็คุ้มอยู่เอาพัดลมกลับไปด้วยละกันพี่เอลจ๋าแป้งชมมาช่วยแล้วจ้ากำลังรีบไปเอา คือเข้าไปช่วยเขาเราลื่นเองคือใครเป็นผู้ประสบภัยกันแน่เนี่ยกูเนี่ยแหละโอ้โหอ้าเราช่วยเขาไม่ได้เพราะเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องซื้อของก่อนอะไรเดี๋ยวพี่อ้าแป้งชมขอลองซื้ออันนี้ดีว่ามันสามารถใส่ได้ปะนี่ไงมันเป็นเหมือนรางเลื่อนนะทุกคนอยากลองอยากลองตรงนี้วางได้อ้าวเข้าไปข้างในวางไม่ได้โอ้โถลื่นด้วยเหมือนเดิมเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราไม่สามารถหามเขาออกไปจากตรงนี้ได้ฉะนั้นเราต้องกลับไปซื้อรองเท้าสเก็ตนั่นเองนี่ไงดีนะมีเหรียญพออ่ะซื้อรองเท้าสเก็ตมาแล้วโอ้โหฟ้าผ่าผ่าคนบาปอุตส่าห์จะไปช่วยคนนะเนี่ยนี่ไงโอ้เดินป่อเลยสบายเลยล่ะคราวนี้อ่ะเราสามารถกดช่วยได้ยังนี่ไงเราสามารถกดช่วยได้แล้วทุกคนมันขึ้นสีเขียวแน่ เราจะช่วยพยุงเธอกลับบ้านเองนะอ่าเอาเดินหนีทำไมอ่ะ เดินกลับมาก่อน ไปไหน ไปไหนคุณพี่ ไปไหน ขอของขวัญด้วย นี่เนี่ยให้เราจริง ไหนดูที่เปิดดิได้อะไร ได้อะไรอ่ะ อะไร คือมันติดหัวฉัน มันได้อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่าอย่างน้อยเราก็ได้ลูกอมนะ เราจะได้ไปแลกร้านค้าที่อยู่หน้าล็อบบี้ไงทุกคนก็คุ้มอยู่ ได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บก่อน กล่องหนึ่งน่าจะได้สักห้าอันดูซิ เดี๋ยวเราลองซื้อนี่ไงที่โกยหิมะสักอันหนึ่งก่อนละกันอ่าถ้าโกยโคตรน่ารักกันดูท่าถือดิ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไรขอคุยหน่อยกับเอลเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไถสเก็ตนะคะสามรอบตรงนี้ห้ามหยุดเป็นอันขาด อ่ะหมาป่าก็อย่ากัดสิหมาป่าอย่ากัดอ่ะเดี๋ยวเราลองไถสเก็ตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนให้ได้ครบสามรอบไหนลองดูรอบที่หนึ่งดิว่ามันจะขึ้นไหมเดี๋ยวลองดูซิไหนไหนไหนอ่ะขึ้นแล้วรอบที่หนึ่งอ่ะไปไปไปเร่ง speed เลยค่ะเร่ง speed เร่ง speed อ่ะเราจะไปที่รอบที่สองกันต่อ รอบที่สองไปเออขึ้นรอบสองแล้วไปไปไปขึ้นรอบสามต่ออ่ะเราจะได้เป็นกล่องของขวัญมาเหรออุ้ยอย่างนี้ก็ลดนะไหนดูซิได้อะไรวู้เพชรเขียวเอามาทำไม แต่เราได้ลูกอมก็โอเคละเฮ้ยเฮ้ยเราเจอเอลนอนอยู่อีกแล้วทุกคนเราต้องไปช่วยเขาก่อนนี่กด E ปังอ่าพยุงเธอขึ้นมาแล้วเธอก็เดินหนีเราเหมือนเดิมเราขอของขวัญหน่อยสิขอของขวัญให้เรานิดนึงนะกล่องใหญ่ๆเลยล่ะใหญ่กี่โมงอืมเปิดซิจะได้อะไรอุตส่าห์มาช่วยท้าดานคืออะไรอะ คือหอก อ๋อ หอกที่อัปเกรด หอกกบอะโลกกลมหรือ map มันเล็กเจออีกหนึ่งตัวเรามาช่วยแล้วนี่แน่ เราขอของขวัญดีๆหน่อย เราเจ็บช้ำน้ำใจมากหมาอย่ากัดก็พอ กูบอกว่าอย่ากัด อย่ากัดกัน อ่า แล้วจะไปตรงไหนทำไมจะต้องไปให้ตรงนู้น ไหนลองเปิดซิว่าพี่แป้งชมจะได้อะไรนั่นเอง อะไรอะ อะไร โอ้ยอัปเกรดเกาะเฮ้ยเลิศนะพี่แป้งชมใส่คลาสใส่บอกมาก็อัปเกรดไปเลยล่ะ ไหนไหนแล้วลองวางของตกแต่งบ้างซิของตกแต่งน่ารักนะที่เราไปเก็บบูปินมาทุกคนเน่เน่มันเป็นเหมือนขนมเอ่อคุกกี้เนาะอ่ะทำเป็นรั้วเหรอเอ้ยน่ารักนี่นะอ่าเอามาต่อนี่เรามีอีกอันหนึ่งก็ต่อเป็นสามอันไปเลยจ้านี่เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนวางแบบน่ารักน่ารักไงไหนวางหนึ่งสองสามอู้รั้วน่ารักมากอุ้ยรั้วเป็นแบบขนมปังอะไรแบบนี้โอ้ยเป็นซุ้มลูกอมอันนี้ห้ามพลาดเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ Welcome to กองเพลิง <laughs> สวยอยู่นี่แล้วเราก็จะวางของตกแต่งทั่วแคมป์ของเราเลยตกแต่งให้สวยงามเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสหน่อยอ่ะฮะนี่วางตกแต่งให้กับแคมป์เด็กๆด้วยนี่เองเน่น่ารักเชียวเฮ้ยเขาให้เราซื้อที่โกยหิมะเนี่ยแสดงว่าจะต้องมี quest อะไรที่เราต้องไปช่วยเอลที่เกี่ยวกับการโกยหิมะแน่เลยดิแป้งจะต้องตามหาก่อนว่าเป็นยังไงอ่ะฮะโอ้ยเจอเอลนอนอยู่ตรงนี้ รูปร่างผิดปกติคือเขาเป็นอะไร คือนอนสบายใจโอ้โหอาบแดดไม่ต้องช่วยเรามั้งอะไรเนี่ยหรือว่าเขาจะให้เราช่วยเพื่อนของเขาที่ติดอยู่ในหิมะแบบนี้โอ้โหต้องรีบเลยโกยหิมะออกก่อนไม่งั้นน้องขาดใจตุยแน่เลยนี่ไงเรากำลังโกยอยู่เอาฮึบฮึบฮึบกำลังโกยโกยอยู่โหแล้วโกยช้ามากไงไหนโอ้โห หัวจุ่มลงไปเลยแหละอ่าเขาลุกขึ้นมาได้แล้วหิมะมันคงหนักมากสินะอู้ใจดีให้กล่องของขวัญเรามาด้วยไหนดูซิเปิดแล้วเราจะได้อะไรเดี๋ยวสามาคืออะไรโอ้ได้ค้อนมาหุยของดีเก้าสิบเก้าวันผ่านไปไวเหมือนโกหกเหมือนตัดต่อแหละกูว่า ทุกคนเห็นในโดมลูกแก้วคริสตัลอันนี้ป้ามันสามารถเข้าไปได้ด้วยนะ กด E เปิดประตูแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในได้เลย ว้าว ในเปิดประตูซิข้างในจะมีอะไรบ้าง มีกล่องของขวัญอีกแล้วเหรอ ขอของดีๆหน่อยให้อะไรมา อะไรอะ โอ้โห บ้านอย่างสวยเลย ให้กระสุนมาเอาเก็บบูปินก่อนละกัน โอ้โห จะบ้าตายไรวันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับการอัปเดตอีเวนท์คริสต์มาสในครั้งนี้ใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่า น้องๆชอบกันไหมลองคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะ